หลายคนถามว่า Fortuner ที่ดีต้องซื้อที่ไหนดูคลิปนี้เลยครับ มีคำตอบให้กับทุกคนแน่นอน นะฮะสำหรับภายในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ เราก็ต้อนรับในเดือนกันยายน หลายๆ ครอบครัวพี่ๆหลายๆ ท่าน อยากจะมีการปรับเปลี่ยนตัวรถที่ไว้ใช้งานภายในครอบครัว ที่มันอเนกประสงค์ และตอบสนองต่อการใช้งานพวกแบบอย่างมัลติมีเดีย และออปชั่นความปลอดภัย เป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะมองข้าม Toyota Fortuner เพราะนั้นภายในคลิปวิดีโอนี้อันมี 3 คันมาให้เลือกด้วยกัน 3 สีมาให้เลือกด้วยกัน เพราะนั้นครับนี่คือคำตอบว่า Fortuner ที่ดีที่สุด ถ้าเกิดเป็นมือ 2 สภาพป้ายแดงต้องซื้อที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้น เรามาดูคันแรกกันเลยครับ สำหรับสียอดฮิตยอดนิยมนะฮะเราจะมองข้ามขาวไปเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ตัวสีนี้เนี่ยผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดี เด็กก็ใช้ได้ นั่งสบายทุกตำแหน่ง เป็นตัวท็อปสุดครับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตร สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวปี 2017 นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของ 2.4 ลิตร ถ้าเกิดตัวรองท็อปเขาจะเรียกว่า 2.4 ตัว G นะครับ มีอะไรมาให้บ้างล่ะ อย่างแรกเลยนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam LED สูงต่ำภายในหลอดเดียวกัน แต่ตัดหมอกยังเป็นตัวหลอดแบบฮาโลเจน หรือว่าตัวหลอดไส้แบบธรรมดาอยู่นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นตัวโครเมียมนะฮะ อันจะให้ดูความแตกต่างภายในคลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ระหว่างเปลี่ยนปี 17 กับเปลี่ยนปี 18 เป็นยังไง เปลี่ยนในเรื่องตัวออปชั่น แต่ไม่ได้บอกว่า minor change หรือว่า big model อะไรอย่างพวกนี้ไม่ใช่ เพราะนั้นถ้าเกิดใครชอบสีขาวเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดคันนี้ รีบติดต่อเข้ามาได้เลย มีเครดิตอันก็ทำให้ฟรีดาวน์ได้ ไม่มีเครดิตอันก็ทำให้ฟรีดาวน์ได้ เครดิตดีทำดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับ แล้วก็สภายในเดือน 9 นี้เดี๋ยวมีโปรโมชั่นขับฟรี 45 วันให้แถมเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งด้วย ภาษีพรบตรงนี้อันดูแลให้หมดทุกอย่างนะครับ คราวนี้เนี่ยเราข้ามไปตัวสีบรอนซ์กันอีกคันหนึ่ง สำหรับอย่างตัวสีบรอนซ์เนี่ย ระดับผู้บริหารใช้กันซะเป็นส่วนมาก และก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะการดูแลรักษาการทำความสะอาดนะครับ ค่อนข้างที่จะง่าย สำหรับอย่างตัวรถ Fortuner เนี่ย มันเป็นตัวรถแบรนด์เจ้าตลาด หลาย ๆ ท่านถามว่าทำไมถึงต้องเป็นตัวแบรนด์เจ้าตลาดด้วย รุ่นอื่นไม่ดีหรอ แบบอื่นไม่น่าใช้หรอ มันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวล้วนๆ 2 เกี่ยวกันในเรื่องของปากต่อปาก เพื่อนใช้ คุณพ่อใช้ เพื่อนของเพื่อนใช้ บอกกันมาเป็นแบบปากต่อปาก เพราะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยได้ลองสัมผัส หรือว่าลองขับ หรือว่าลองมาดูรถตัวจริงรับประกันได้เลยครับ มาดูกับอันได้ ถ้าเกิดต้องการซื้อรถยนต์มือสองด้วยความสบายใจ ความไว้วางใจ และต้องการสินค้าที่ดีที่สุดต้องซื้อกันปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับ สีบรอนซ์คันนี้นะฮะหรือว่าตัวสีเทา silver คันนี้ก็จะเป็นตัวปี 2016 นะฮะคันนี้ก็จะเป็นตัวปี 2016 เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวรายละเอียดและก็ในเรื่องตัวออปชั่นคือเหมือนกับคันสีขาวที่เราดูมาเมื่อกี้เป๊ะเลย แต่มันก็ต้องมีในอีกหนึ่งคำถามครับ สีขาวกับสีบรอนซ์ที่เราดูอยู่นะตอนนี้ มันจะเป็นตัวหน้าดิสหลังดำแต่ในเรื่องตัวออปชั่นทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมด Traction Control Paddle Shift นะฮะหรือว่าจะเป็นพวกแบบอย่างจอ Touch Screen Navigator เชื่อมต่อบลูทูธ T-Connect ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูคันหลักกันบ้างดีกว่า สีดำหลายคนบอกว่าสีดำแต่ผมบอกไว้นะตรงนี้เลยมันไม่ใช่ครับ คันนี้เป็นสีน้ำตาล อยู่ในมุมมืดเหมือนสีดำเปียบ แต่อยู่ในมุมสว่างจะเป็นสีน้ำตาลแบบอย่างสวยมาก เราไม่ได้เห็นตัวสีน้ำตาลเนี่ยกันตามท้องถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่านานๆจะมีเข้ามาสักทีหนึ่งคันนี้จะเป็นตัวปีใหม่กว่าเพื่อนหน่อย เป็นตัวปี 2018 เพราะนั้นเนี่ยรายละเอียดความแตกต่างมีแน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับตัวปี 18 เปลี่ยนในเรื่องของตัวออปชั่น ไม่ได้เปลี่ยนการที่เป็นแบบ minor change หรือว่าเปลี่ยนตัว new model ไม่ใช่ สิ่งที่เราควรจะทราบกันสำหรับตัวปี 18 นั้นจะเป็นดิสเบรก4ล้อ ย้ำเลยนะฮะว่าคันสีน้ำตาลคันนี้เป็นตัวดิสเบรก4ล้อ ตัดหมอกเป็นตัวหลอดแบบ LED ไม่ใช่ตัวหลอดไส้แบบฮาโลเจน หรือเป็นตัวหลอดเหลืองที่เราดูมาอย่าง2คันเมื่อกี้นี้ แล้วก็ไฟหน้ายังเป็นเหมือนเดิม ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทั้งหมด เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือจะเป็นตัวภายในห้องโดยสารตำแหน่งของตัว Eco Mode กับ Power Mode และ Traction Control มีการเปลี่ยนตำแหน่งไป นี่คือสำหรับตัว 16 17 และ 18 ถ้าเกิดอย่างใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ คงจะได้คำตอบที่ดีที่สุดกันแล้วนะครับว่า Fortuner มือ 2 สภาพป้ายแดงสักคันหนึ่งเนี่ย พี่ๆควรจะเลือกซื้อที่ไหน หรือคิดถึงที่ไหนเป็นอันดับแรก ถ้าเกิดอย่างสีขาว คันนี้ตัวปี 17 2.4 ตัว V ราคา 899,000 สีบรอนซ์นะฮะ คันนี้ก็ตรงเป็นตัวปี 16 ไมล์89,000 โล ราคา 899,000 บาท ส่วนเจ้าสีน้ำตาลลำนี้ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาท เพราะนั้นครับตัวเลือกสำหรับ Fortune 3 คันนี้ใครมาก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนยังไม่มีเจ้าของเลยแม้แต่คันเดียวแต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวสีเทา silver อันไม่ได้มีให้เลือกแค่คันนี้นะครับอันยังมีให้เลือกเยอะกว่านี้เพราะนั้นก็มาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับถ้าเกิดอย่างลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว 2. สำหรับอย่างลูกค้าที่ไม่มีเครดิตก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยเช่นเดียวกันแม้แต่บาทเดียวเพราะว่าอย่างไรครับรถอย่าง PPV 7 ที่นั่งเนี่ยราคาที่อันได้มีการตั้งขายไว้อยู่ใน rate ประมาณนี้แต่ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เป็นล้านครับ ยอดจัดไฟแนนซ์แต่ละคันได้เป็นล้าน เพราะนั้นอย่างบางท่านถ้าเกิดเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เกินยอดเอาเงินกลับบ้านได้ด้วยซ้ำจะเหลือสักประมาณ 30,000 40,000 อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปหรือจะเอาตัวเศษที่มันเหลือตรงนั้นเอามาเป็น accessory ให้กับตัวรถเพิ่มเติมก็แล้วแต่ความพึงพอใจ เพราะนั้นนะฮะ ในส่วนของสำหรับอย่างคลิปนี้ Fortuner 3 คันหรือจะเป็นคันอื่นเองก็ตามใครชอบใครถูกใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line มาคุยกันหลังไมค์อีกรอบหนึ่งได้และก็สำหรับที่ร้านเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับมีนบุรีหนองจอกถนนคู่ขวาอยู่ก่อนถึงวัดทรัพย์สโมสรและก็ไม่มีวันหยุดทำการ คราวนี้นะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดถามว่าซื้อไปแล้วแล้วเป็นยังไงบ้าง อันมี warranty ร้านให้ อันมีรับประกันหลังการขายให้รับประกันตัวเครื่องและเกียร์นะครับ6 เดือน 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีเต็มๆ เพราะนั้นนะครับซื้อกับคนชื่ออันปฏิพัทธ์ออโต้คนนี้ไม่มีเสียแน่นอนของจริงไม่เคยขัดจัดให้ตลอดถึงอยู่ต่างจังหวัดหรือภาคอำเภอใดก็ตามเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่โดยที่ไม่มีการเรียกหรือเก็บค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวสำหรับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะเริ่มต้นเดือนใหม่กันด้วยรถครอบครัว7ที่นั่งหรือในอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีรถที่อยากจะเข้ามา turn หรือว่าปรับเปลี่ยนเป็นตัว Fortuner ด้านหลังอันตรงนี้อันยินดีรับ turn ทุกรุ่นและให้ราคาสูงกว่าที่อื่นแน่นอนและเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ